สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกาแฟออกใหม่นะครับ กาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ เข้มข้นสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟ ทรี อิน วัน Blend and Brew Black Roast ซองใหญ่อย่างนี้นะครับ มีซองทั้งหมด เก้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบสองจุดสอง กรัมนะครับ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม วัตถุเจือปนอาหาร วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัดนะครับ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงแบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็อร่อยนะครับ เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร เนสกาแฟหนึ่งซองนะครับ สิบสองจุดสอง กรัม เนสกาแฟแบล็คโรส คั่วเข้มสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น น้ำร้อนจะจัดนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร ผงเนสกาแฟหนึ่งซอง สิบสองจุดสอง กรัมนะครับ เนสกาแฟออกใหม่นะครับ แบล็คโรส คั่วสุดเข้มเลยนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนสกาแฟ ทรี อิน วัน Blend and Brew Black Roast คั่วเข้ม คั่วนาน เพิ่มความหอมเข้มอีกระดับนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ